นี่อยู่วัดผาลาดนะครับสติคาคามีนะครับดอยสุเทพจังหวัดเชียงใหม่ ครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปลงไปเที่ยวชมดู นี่ครับวัดผาลาดมองเห็นวิวเมืองไกลๆนะฮะ นี่เรากำลังเดินขึ้นไปวัดผาลาด ตรงนี้เป็นทางเข้า เยี่ยมชมวัดนี้จะเงียบๆหน่อยนะครับสร้างมาประมาณเจ็ดร้อยปี สมัย พระเจ้ากือนา นะครับพวกยุคราชวงศ์เมงราย พระนะครับแล้วก็จำรูปพระเป็นพุทธานุสติ นะครับผม อนุโมทนาบุญกับผู้สร้างนะครับ นี่นะครับ ตามหลักคำสอนของหลวงตามาวัดถ้ำเมืองนะ นะครับแถวนี้สัปปายะดีนะครับเงียบดีนะครับ การร่มรื่นนะครับสัปปายะดี นะครับวัดเนี่ยเมื่อก่อนตามตำนานก็คือ พระเจ้ากือนานะครับได้พรหมท่านสององค์ นะครับแตกมาองค์ก็คือหาที่ว่าจะไปที่ไหนมาประดิษฐ์ดีก็คือประดิษฐานนี้นะครับก็เอาช้างเสี่ยงทายก็มาที่ตรงนี้นะฮะ ทั้งเจดีย์เนี่ยก็จะเป็น นะครับเจดีย์ที่ บรรจุพระบรมสารีริกธาตุอีกองค์หนึ่งนะครับผม ส่วนองค์หนึ่งก็บรรจุไว้ที่ วัด ผมจำไม่ค่อยได้ นะครับ น่าจะเป็นวัด อีกวัดหนึ่งนะฮะเดี๋ยวไงเดี๋ยวบอกในคอมเมนต์ข้างล่าง พระเจดีย์เนี่ยถ้ายอดเนี่ยจะทำทำใหม่นะเพราะว่าเคยแตกหักที เกิดฟ้าผ่าแต่เขาเดี๋ยวเขาเก็บเป็นสัญลักษณ์เอาไว้แล้ว ครับวันนี้เจ็ดร้อยปีนะครับผมโบราณมากเก่ามากเป็นวัดที่สอง นะครับ หลังจากการ ก่อตั้งวัดพระธาตุดอยสุเทพ นะครับ ในสมัยพระเจ้า นะครับราชวงศ์เมงรายนะครับผม นะครับกราบพระแล้วนะ จำพระเป็นพุทธานุสตินะครับผมอนุโมทนาบุญกับผู้สร้างนะครับผม นะครับที่นี่ก็มีคาถาพระจักรพรรดิเหมือนกัน นะครับเดี๋ยวเราจะสวดคาถาจักรพรรดิที่นี่เหมือนกันเลยนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ศรีสหัสสุธรรมา พุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโมนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวลังคันทังสีวลีจมหาเทลังอาหังวันทามิทุกโตอาหังวังหามิทาตุโตอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสหัสสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโมนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอัคคีทานังวลังคันทังสีบุรีจมหาเทลังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาติโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสหัสสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโมนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวลังคันทังสีบุรีจมหาเทลังอหังวันทามิทุระโตอหังวันทามิทาติโยอหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมสังฆปูเชมิ เสือที่ก็เป็นเสือล้านนานะครับ แล้วนี่ก็ทำแบบสัปปายะแบบเดิมๆนะ สงบนะครับ เรามองเห็นพระพุทธรูปสีขาวตัดกับพื้น ไม้ สง่างามออกมา ท่องเที่ยวมาเยอะนะฮะฝรั่งฝรั่งก็มาเยอะคนไทยก็มาเพียบ <coughs> ผมชอบนะวัดที่สงบดี นะครับอย่างที่บอกนะครับเจดีย์นี้เป็นที่เก็บ พระบรมสารีริกธาตุ จะมีร่องรอยการพังลงมาของยอด แต่วัดเขาก็ นะครับ เก็บ เป็น สัญลักษณ์เอาไว้นะเอ๊ะไปไหนแล้วไม่รู้ ไม่มีแล้วเดี๋ยวนี้คงปักออก เมื่อก่อนจะมีนะดูใต้คลิปจะมีอ๋อนี่นี่นี่ นี่ครับยอดเนี่ย คือยอดข้างบนนะฮะที่พังลงมา วัดเขาก็จะเก็บตรงนี้ไว้ นะครับเป็นสัญลักษณ์ว่าเคยบูรณะทีนึง ว่าเคยพูดนะครับว่า แต่นี้เขาใช้ปูนที่มีชีวิตก็คือ ให้มีลมหายใจก็จะมีฟอสเมินมอสเฟิร์นขึ้นได้ นะครับแต่ตอนนี้พอดีมันหน้าร้อนก็เลยแห้งหมดถ้าเป็นหน้าฝนจะเขียวๆ นะครับพระธาตุนี้ก็เจ็ดร้อยปีนะครับผม ใจไม่ผิดแล้วนะครับที่มาวัดผาลาดเพราะว่า อากาศร้อนนะครับในฤดูร้อนวันนี้ นะครับวันที่หกพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกร้อนมากเลยนะครับแต่ว่า เราก็เลยเลือกผมก็เลยเลือกมาวัดผาลาดเพราะดูจาก คลิปแล้วเนี่ยปรากฏว่า เย็น อยู่แล้วนะเป็นเป็นเป็นวัดที่อยู่ในป่าเย็นๆ วัดป่านะฮะ นี่องค์พระพุทธเจ้านะครับผม นี่น่าจะเป็นเทวดาคุ้มครองพระธาตุนะครับ นะครับเป็นรูปยักษ์กับเป็นเทพ เดี๋ยวเราเข้าไปกราบพระเจ้าอุ่นเมืองก่อนนะครับผม นะครับพระเจ้าอุ่นเมืองเนี่ย สังเกตไหมครับว่าปกติ พระพุทธรูปท่านจะมองต่ำ นะครับ มองมองสูง ระดับหรือเขาเรียกปั้นแบบ ท่านได้วิมุตตินะครับคือจะมองล่าง แต่วันนี้จะมองไปทางตรงข้างล่างก็คือมองไปทางเมือง ตรงนี้ก็จะไปถึงเมืองเชียงใหม่ สมัยก่อนเป็นเมืองเชียงใหม่ เดี๋ยวกราบพระก่อนนะครับผม กราบพระแล้วนะครับแล้วก็ ทำภาพพระเป็นพุทธานุสติ นะครับอนุโมทนาบุญกับผู้สร้างนะครับผมตามคำสอนของหลวงตามาวัดถ้ำหมูนะครับ เติมนี้นะครับพระเจ้าอุ่นเมืองเนี่ยอุ่นก็คือนะครับ ให้ ความรู้สึกดีๆให้ บารมีแผ่ปกนะครับคุ้มครองให้มีความสุข นะครับชาวเมืองเชียงใหม่ นะครับเชื่อกันอย่างนั้นนะครับผมเพราะพระเจ้าอุ่นเมืองท่าน นะครับประทานตรงนั้นอยู่นะอย่างที่บอกนะฮะเห็นนะท่านมองสูงขึ้นไปนะฮะ ปกติแล้วพระพุทธรูปนะครับของไทยทั่วไปจะมอง ต่ำพระเทพจะมองสูง แต่พุทธรูปจะมองข้างล่างไปเพราะว่าท่านได้วิมุตตินะครับท่านได้วิมุตติ แต่พุทธรูปขององค์นี้ก็น่าจะเป็น องค์ไม่กี่องค์นะครับในเมืองไทยที่เป็นลักษณะนี้นะครับผม อย่างที่บอกนี่ก็ใช้เหมือนกันฮะเสื่อของล้านนานะครับทำแบบโบราณหมดแล้วนะเย็นแล้ว ปูกระเบื้องแบบโบราณโบราณสวยสดงดงามมาก ดีใจมากนะครับได้มาเที่ยวตรงนี้วันวัดนี้วันนี้นะครับ นะครับ รางที่ใส่เทียนตรงนี้ก็เป็นศิลปะแบบ โบราณนะล้านนาโบราณเลย นะครับมีเทพประจำองค์วางไว้อยู่นะครับ สัมผัสได้เลยนะครับถึงพลังงานศักดิ์สิทธิ์ เทพแถวนี้คุ้มเพียบเลยนะคุ้มครองบานเลยนะ ความรู้สึกบอกเลยนะครับผม ขนลุกเลยนะ เงียบดี น่ามาบวชนะ วัดนี้เขตสังฆวาสกับ พุทธาวาสเนี่ยจะเป็นอย่างเงี้ยจะเงียบๆนะครับ หาวัดนั้นไหนนี่ยากอยู่ นี่ก็เป็น นะครับ นกยูงนะฮะตามความเชื่อทางล้านนา และข้างตรงกลางนี่คือพระเจ้านะครับก็คือ เป็นพระอาทิตย์นะครับผมดวงอาทิตย์เอง ด้านหลังเนี่ย นะครับ มี น้ำตกไหลผ่านในวัดด้วย ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา มีไล่มาถึงตรงนี้ ต้องระวังนะหน้าฝนน่าจะลื่น ที่จะเป็นบางส่วนเนื่องจากช่วงนั้นเป็นช่วงธรณีจะเป็น ส่วนที่เก่าที่เป็นตึก ของแบบฝรั่งก็มี นี่สวยเลยนะบรรยากาศ เป็นบริเวณที่ พระท่านมาฝึกกรรมฐานเนี่ย เขาก็จะบีบมาส่งข้าวส่งน้ำแล้วก็มาปิด ไม่ได้เปิดให้ สาธุชนทั่วไปเข้านะครับผม การก่อสร้างตึกรูปทรง แบบฝรั่งจะมีเยอะเพราะว่ามันจะมีช่วงที่ นะครับ บ่อตรงนี้เป็นบ่อ บ่อน้ำมนต์นะ เราจะไปใช้ น้ำมนต์ช่วง ที่มีการทำเรื่องของ นะครับทำน้ำมนต์ในต่างของวัด นะครับถือว่าเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์จุดหนึ่งนะครับผม เป็นที่ก่อสร้างคุมไว้ เมื่อก่อนเป็นเคยเป็นถ้ำนะครับ นะครับเป็นถ้ำแล้วก็ถล่มลงมานะครับ ท่านเจ้าวาดก็เลยสร้างเป็น พระ นะครับให้สำหรับ มากราบไหว้กัน นี่ก็จะมีสัตว์ใน ในวรรณคดีต่างๆ สมัยเป็นถ้ำแล้วก็ถล่มลงมาแล้วก็ปิดแล้วนะฮะ เราก็มากราบพระ จำพระเป็นพุทธานุสติแล้วก็ อนุโมทนาบุญกับผู้สร้างนะครับ ตรงนี้มีพญานาคครับ <coughs> ความมุ่งหมายของทางวัดที่ทำเป็นพญานาคไว้นะ ก็คือ ทำให้คนไม่ค่อยอยากทิ้งขยะ ไม่งั้นจะทิ้งขยะกันเยอะนะเลยเอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มาวางไว้นะครับ เนี่ยขึ้นไปเรื่อยๆครับบุญก็เป็นน้ำตกไปเรื่อย แต่เราคง วันนี้แค่นี้ก่อนตอนแรกว่าจะไป <coughs> วัดพระธาตุดอยสุเทพคงไม่ไหวแล้ว เริ่มเหนื่อย เที่ยวมันสบายๆนะ เหนื่อยแค่ไหนก็พักแค่นั้น ที่เคยบอกหลายครั้งนะครับว่าคือ นะครับผมเองคิดว่านะครับอดีตชาติหนึ่งก็คงเคยเกิดเป็นพญานาคเหมือนกัน นะครับเวลาไปกราบพญานาคเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะได้โชคได้ลาภ เหมือนกันนะแต่ส่วนพญาครุฑเนี่ยท่านจะดีทั้งเรื่องของ ค้าขายด้วยนะครับค้าขาย แต่ส่วนใหญ่ก็ให้โชคให้ลาภเหมือนกันหมดนะฮะ พามาเที่ยวเชิงพุทธธรรมนะครับผม <coughs> ยังไงฝากกดแชร์กดไลค์ กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่ง แล้วท่านจะไม่พลาด ทุกรายการพาเที่ยวดีๆ จากอวยพรพาเที่ยวขอบคุณครับสวัสดีครับ